ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่5ไร่นะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับของเราจะได้บรรยากาศคือวิวธรรมชาติเลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่5ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแปลงด้านหน้านะครับที่เราเห็นนะครับเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับด้านหน้านะครับเราปรับพื้นที่นะครับถมให้แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปด้านหน้านะครับประมาณ150เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนคอนกรีตนะครับเข้ามา150เมตรนะครับนิดเดียวนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับท่านที่จะไปติดต่อราชการนะครับที่อำเภอห้วยกระเจานะครับก็อยู่ที่7กิโลกับอีก200เมตรนะครับถ้าตรงนี้นะครับไปถึงวัดทิพย์สุคนธารามนะครับเผื่อท่านใดจะไปกราบไหว้ขอพรนะครับที่วัดทิพย์สุคนธารามนะครับก็อยู่ที่11กิโลนะครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับทางจังหวัดปทุมธานีนะครับจากตัวนี้ไปถึงตัวจังหวัด ปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่130กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่129กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะนี่ครับของเราเข้ามาจากถนนคอนกรีตนะครับนิดเดียวนะครับประมาณ150เมตรนะครับนี่ครับก็จะถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับแล้วก็ถนนนี้นะครับเรายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับเราเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับส่วนไฟฟ้านะครับก็อยู่หน้าแปลงของเราแล้วนะครับเป็นไฟ3เฟสด้วยนะครับ นี่ครับน้ำไฟพร้อมเลยนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเนี่ยหลักเขตนะนี่ครับเนี่ย นะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับเราตรงไปนู่นเลยนะครับครับของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ32เมตร70นี่นะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้านที่หันหน้า มาทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศใต้นะครับทิศใต้จะเป็นทิศที่อยู่ตรงหน้าถนนนะครับหน้าบ้านของเรานะครับ นะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับ ครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้นะ นี่นะครับตัวนี้นะครับฟื้อไปนู่นเลยนะครับที่เราเห็นแนวรั้วนะอันนี้คนกรุงเทพนะครับเขามาซื้อไปแล้วนะครับเนี่ยซื้อแล้วเขาก็ทำรั้วลวดหนามนะครับเอาไว้หมดแล้วนะครับเนี่ยซื้อไว้หมดแล้วนะครับนี่ครับเหลือของเราแปลงสุดท้ายนะครับความลึกนะครับจากที่นี่ครับลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ260เมตรนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 160,000นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่งบไม่มากนะครับอยากจะมีที่ดินนะครับซื้อเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับในอนาคตนะครับเหมาะเลยนะครับนะครับ ที่ดินกำลังพอดีเลยนะครับเนื้อที่ไม่มากเกินไปนะครับไม่น้อยเกินไปนะครับแล้วติดถนนเนี่ยครับ น้ำไฟพร้อมด้วยนะครับแล้วก็ ไฟ3เฟสด้วยนะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเนี่ยนะครับถึงตรงนี้นะนี่ครับวันนี้ผมให้ อาจารย์นะครับอาจารย์ปรีชาวิทย์นะครับเนี่ยมาถือเป็นขอบเขตให้เรานะครับนะนี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับฟืบย้อนกลับไปนู่นเลยนะครับครับของเรานะครับหน้ากว้างอยู่ที่32เมตร70นะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้นะนี่ครับแนวเขตของเรานะครับนี่ครับไปนี่เลยนะครับนี่ครับเราที่เราเห็นแนวทิวต้นไม้นะนี่ครับฟืบไปนี่เลยครับความลึกนะครับก็อยู่ที่260นะครับในส่วนนี้จะเป็นแปลงของเจ้าอื่นนะครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่ครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเรามาปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้นะครับเหมาะเลยนะครับ เราได้บรรยากาศคือวิวธรรมชาตินะครับ นะครับส่วนนี้นะครับเราถมให้แล้วนะครับถมให้ประมาณไร่หนึ่งนะครับนะนี่ครับเนี่ยอันนี้คือเราถมเอาไว้แล้วนะครับ นะครับเป็นพื้นที่พร้อมใช้เลยนะครับเนี่ยเวลาเรามานะครับเราก็อาจจะเอาบ้านน็อกดาวน์นะครับมาตั้งลงนะครับเนี่ยมาตั้งแล้วครับแล้วก็ได้มีที่หลบแดดหลบร้อนนะครับได้สบายๆเลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ 0989158974 นะครับ นัดผมล่วงหน้านิดนึงนะครับ เนี่ยส่วนนี้นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ถมนะครับ นะครับเดิมทีนะครับเราให้คนเขา เช่าทำนาอยู่นะครับเนี่ยครับด้านหลังนะครับ เนี่ยครับส่วนนู้นนะครับเนี่ยที่เราเห็นเป็นแนวรั้วนะครับล้อมรั้วหมดแล้วนะครับอันนี้คนกรุงเทพนะครับซื้อแล้วนะครับเนี่ยเขาก็ล้อมรั้วหมดแล้วนะครับ นี่ครับเหลือของเราแปลงสุดท้ายนะครับ เนี่ยสำหรับท่านที่งบไม่มากนะครับ อยากจะมีที่ดินนะครับเป็นของตัวเองนะครับ ซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลักเขตของเราช่วงด้านท้ายนะครับเพราะด้านนี้นะครับที่เราเห็นนะครับไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นพื้นที่ นานะครับที่เก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวไปเจอกันช่วงด้านท้ายเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ช่วงท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับนี่ครับผมเดินมานี่ฟืบนะครับนี่ครับส่วนนี้คือด้านท้ายนะครับครับด้านท้ายนะครับของเราจะมีบ่อนะครับที่เราขุดเอาไว้นะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ100 ตารางวานะครับเนี่ยครับเราเป็นบ่อนะครับเก็บน้ำเอาไว้นะครับนะครับเวลาเราปลูกต้นไม้นะครับ เนี่ยครับเราก็มีน้ำนะครับเนี่ยดึงน้ำจากบ่อนะครับไปรดต้นไม้ของเราได้เลยนะครับนี่คือเราขุดบ่อไว้แล้วนะครับ นี่ครับน้ำโอ้โหน่าอาบมากนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ดินนะครับก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นกว่าแล้วนะครับเกือบเกือบ6 โมงเย็นแล้วและลมแรงมากนะครับดูจากนู่นเลย นู่นนู่นนะครับดูต้นไม้นะนี่ครับ นี่ครับ ลมอาจจะวิววิววิวนิดนึงนะครับยังไงต้องขออภัย FC นะครับเพราะว่าดูจากลมนะนี่ครับเห็นไหม นี่ครับ ที่พัดต้นยูคาลิปตัสนะครับลมกระโชกเลยนะครับ ครับนี่นะครับหลักเขตของเรานะครับ ครับตรงๆมานี่เลยนะนี่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือหลักเขตเรานะครับ แล้วก็จากนี้นะครับปึ๊บเราไปนี่เลยนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับกว้างอยู่32เมตร70นะครับด้านท้ายก็เช่นกันนะครับก็จะกว้างอยู่32เมตร70เช่นกันนะครับในด้านท้ายไปนี่เลยนะครับ เนี่ยส่วนนี้เป็นบ่อนะครับที่อยู่ท้ายแปลงที่ของเรานะครับ เนี่ยครับเก็บน้ำเอาไว้อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อท่อต่อแล้วนะครับดูดน้ำไปรดต้นไม้นะครับดูแลต้นไม้เราได้สบายๆเลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่5ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 160,000นะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับก็แจ้งผมล่วงหน้านิดนึงนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับ นี่ครับของเรามาถึงตรงนี้นะครับเนี่ยหลักเขตของเรานะครับ ครับตอนนี้ก็เกือบ6 โมงเย็นละ นะครับเกือบมืดละนะครับเนี่ย ฟืบย้อนกลับไปนี่เลยเนี่ยนะครับหลักเขตเราตรงนี้นะครับเราก็ตรงๆขึ้นไปนี่นะครับนั่นนะครับส่วนนี้นะครับเป็นของเจ้าอื่นนะครับคนกรุงเทพนะครับเขาซื้อไปหมดแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่5ไร่ด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ